ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ อาคารสองชั้นสามนะฮะ อาคารสองชั้นสามก็ เป็นอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ ชั้นสามก็คือชั้นผู้โดยสารขาออกนะฮะ อาคารสอง นะฮะ ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะฮะเราอยู่ตรงประตูเก้านะฮะตรงนี้ประตูเก้า exit number nine เอ่อ the terminal number two floor three นะฮะ อยู่ที่อาคารสองชั้นสามนะครับ ประตูเก้าถัดไปก็จะเป็น exit สิบนะครับประตูสิบทางออกสิบนะครับ ทางขวามือเรานะฮะ จะไล่ไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้เอ่อเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินต่างๆนะครับ เราจะเดินไปตรงนู้น <laughs> ประตูสิบห้าแล้วว่า exit สิบห้าตรงนู้นนะฮะ ก็ ตรงนี้ exit สิบละมันก็อยู่ถัดๆกันนะ ไม่ไกลมากถือว่า เออแต่ละ exit เนี่ยไม่ได้ไกลกันมากนะ ไล่ไปเรื่อยๆ อุ๊ยอุ๊ คนเบียดเบียดกัน กันสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ประตูสิบเอ็ดละ มี information อยู่ตรง มีเคาน์เตอร์บริการรถเข็นนั่งอันนี้ผมไม่รู้ว่า บริการฟรีหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าต้องเสียตังค์หรือยังไงผม ผมผมก็ไม่เคยใช้บริการ เออ ประตูสิบเอ็ดละ เราจะไปร้าน MAGIC อร่อย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวสามสิบห้าบาทยังติดใจอยู่เลย นี่ประตูสิบสองแล้วนะ พอมาถึงประตูสิบสองเนี่ยหรือว่า exit สิบสองนี่ทางออกสิบสองเนี่ยสิบสามนี่จะไม่มีเลยนะ เขาจะข้ามไปสิบสี่เลย เออ สี่ มันมี เช็คเที่ยวบินแบบเดียวไทม์ได้เลย เอออันนี้สายการบินเอ่อเขาจะของสายการบินนกแอร์นะฮะ exit สิบสี่นะฮะ ผมบอกแล้วว่าแต่ละประตูมันไม่ไกลกันมาก แล้วก็ เราเดินข้างในเนี่ยเดินภายในอาคารเนี่ย มันจะมีอาคารเดินเดินเชื่อมต่อมาจากอาคารหนึ่ง ผมมาจากอาคารหนึ่ง นะเชื่อมต่อมา เราไม่ต้องกดลิฟต์ไม่ต้องลงบันไดเลื่อนไม่ต้องอะไรเลยนะถ้าเราอยู่ที่ ชั้นสามอาคารเนี่ยก็เดินต่อเนื่องมาเรื่อยๆมันจะเชื่อมต่อกันเลยนะอาคาร อันนี้ประตูสิบห้า ประตูสิบห้าอาคารสอง ชั้นสามนะ exit number fifteen Terminal two floor three นะฮะเห็นนะฮะ ถ้าเรามีรถเข็นก็ มีลิฟต์อยู่อ่า โอเค ถึงแล้วครับ MAGIC อร่อยอร่อย MAGIC วันนี้เราจะ เมื่อวานกินเอ่อเย็นตาโฟ เส้นเล็กเย็นตาโฟวันนี้จะกิน เส้นหมี่ MAGIC อร่อยอร่อย MAGIC อืม เดี๋ยว แคชเชียร์จ่ายเงินสดนะฮะไม่ได้ใช้คูปองนะจ่ายเป็นเงินสด เอาเงินสดจ่าย มีก๋วยเตี๋ยวมีเดี๋ยวเอารถไปจอดตรงนี้ดีกว่า กับข้าวหนึ่งอย่างห้าสิบสองอย่างหกสิบกับข้าวสามอย่างเจ็ดสิบ น้ำดื่มสิบบาท ข้าวราคาราคาเริ่มต้นก็ห้าสิบบาท โอเคเดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำสามสิบห้าบาทก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟสามสิบห้าบาท ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสสามสิบห้าบาทข้าวเหลาสี่สิบบาทข้าวเปล่าก็มี เพราะว่าเขาขายข้าวด้วยต้องมีข้าวเปล่าอยู่ละ โอเค เดี๋ยวก็ กินตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวจอดรถก่อน เจอกันใหม่ มีอะไรมั่งเนี่ย ผัดปลาดุกเหรอ
นี่เป็นผัดปลาหมึก
อ๋อปลาหมึกโอ้ เดี๋ยวยังยัง อืม เอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเอาก๋วยเตี๋ยว เออก๋วยเตี๋ยว น้ำใส ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใส เส้นเล็กน้ำใส
เส้นเล็กน้ำใสหนึ่งจ้า
สามสิบห้าบาท
เครื่องดื่มรับด้วยไหมคะ
ฮะ
เครื่องดื่มรับด้วยไหมคะ
อ๋อไม่ครับครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใส สามสิบห้าบาท น่ากิน สามสิบห้าบาท ชูกาชิลลี่ น้ำส้ม น้ำส้มน้ำปลา พริกช็อต sugar chili พริกช็อตน้ำส้มในภาษาอังกฤษว่าอะไรลืมไปแล้ว ของผม กินแบบ ก๋วยเตี๋ยวนครพนม ซอสพริก โอเคขออนุญาตนะ MAGIC ฟู้ดอร่อย ก็ นี่ฮะ อือหือ เผ็ด สะใจไปเลย ชาม ขนาดย่อมๆอืม ถ้าคนกินจุก็ต้องกินสองชามแต่ว่าถ้าคนกินไม่เยอะก็ชามหนึ่งก็พอดี ก็พอดีอิ่มแล้วเพราะว่า ชามใหญ่เกินไปก็จะราคาสูงแล้วก็บางคนก็ไม่ได้กินเยอะถึงขนาดที่จะต้องกินให้หมด ชามใหญ่เกินไปกินไม่หมดก็เสียดาย ตามขนาดย่อมๆอย่างนี้แหละ ถ้าหิวก็สั่งสองชาม อืม ไปเลย MAGIC ฟู้ด MAGIC อร่อย อ่า อยู่ที่ ชั้นสามอาคารสองเลยประตูสิบห้ามาทางไปทางอาคารจอดรถนะฮะเดินมาจากประตูสิบสี่ สิบห้าแล้วก็เดินเลยประตูสิบห้ามาอีก เลยบันไดเลื่อนมานะไปทางที่จะไปอาคารจอดรถนะฮะจะอยู่ทางขวามือนะฮะ ตามคลิปนะฮะตามคลิปเลย เดินมาจาก ทางโน้นนะฮะ โอ้มาอีกทีนึงเผ็ดเอ้ยหมดแล้ว โอเค อืม